สวัสดีครับ กับผมนายพิมลศิลป์ทัพนันตกุลนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชนะครับในฐานะประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษานะครับของวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชนะครับจะมาพูดถึงความสำเร็จนะครับของการขับเคลื่อนงานศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยนะครับซึ่งเราจะ พูดถึงธุรกิจ ที่เกิดขึ้นในวิทยาลัยมีทั้งธุรกิจต่อเนื่องและก็ธุรกิจใหม่นะครับธุรกิจต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็คือได้แก่ Art Frame นะครับ Art Frame เนี่ยคืองานสลักดุลที่เราทำมาต่อเนื่องทุกปีนะครับในเชิงของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมนะครับธุรกิจใหม่นะครับมีอยู่3ธุรกิจนะครับธุรกิจที่1ก็คือธุรกิจ Art Cafe นะครับซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการทำขนมการทำกาแฟของนักเรียนนักศึกษานะครับธุรกิจที่2คือ Art Craft Jewelry นะครับซึ่งเป็นการทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องประดับแหวนสร้อยอะไรต่างๆเนี่ยคือเป็นธุรกิจใหม่นะครับเราเอาศิลปวัฒนธรรมและก็เครื่องประดับเนี่ยมารวมมาด้วยกันซึ่งเป็นความต้องการของลูกค้านะครับอันที่3ก็คือในเรื่องของ Art มาสักนะครับ Art มาสักเนี่ยนะครับเป็นครีมสำหรับใช้ในการขัดนะครับเป็นการขัดเครื่องเงินนะครับเครื่องเงินเครื่องทองอะไรต่างๆเนี่ยเอามาขัดโดยใช้ครีมของวิไลซึ่งเราในศึกษาได้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับอันนี้ก็เป็นความภูมิใจของพวกเราทีนี้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับก็แรกอันดับแรกเลยคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนหรือว่ากับนักเรียนของเรานักเรียนของเราได้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนะครับทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีความมั่นใจตัวเองว่าวิชาชีพที่เรียนไปแล้วเนี่ยสามารถทำต่อยอดเป็นธุรกิจได้อันที่2นะครับก็คือว่านักเรียนสามารถที่จะภาคภูมิใจว่าผลงานของนักเรียนที่เรียนแล้วเนี่ยสามารถสร้างในเชิงธุรกิจได้นะครับต่อยอดเป็นธุรกิจได้กับผลงานที่เกิดขึ้นอันที่2ก็คือชุมชนหรือว่าประชาชนนะครับให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะเราเนี่ยนะครับพอทำธุรกิจเนี่ยพวกเราโดนก็เรียกว่าได้โดนชุมชนเนี่ยเชิญไปออกงานไปออกบูธเนื่องจากว่าผลงานของพวกเราเนี่ยในเชิงของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมนะครับค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็ออกไปค่อนข้างมากในส่วนของชุมชนหรือประเทศชาตินะครับเป็นความสำเร็จอีกระดับหนึ่งที่ชุมชนประเทศชาติเนี่ยเชิญเราไปออกบูธเพื่อจะจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าเพราะงั้นงานของเราเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะนักเรียนชุมชนสังคมประเทศชาติเนี่ยเป็นงานที่เกิดขึ้นตอบสนองความต้องการของประเทศชาติจริงๆครับสวัสดีครับ